Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สองกลับมาอีกแล้วนะคะ กับอัปเดต patch สุดมัน 99 คืนในป่า บอกเลยว่า patch นี้เนี่ยคือจึ้งที่สุดเพราะว่ามาในธีมฝนดาวตก ไม่ใช่ดาวสวยๆที่มันตกธรรมดานะคะ แต่คือหลุมลาวาเต็ม map จ้า ของใหม่ที่ craft ได้จาก obsidian ไปจนถึงเกราะกับค้อนอันโกงๆนะคะ บอกเลยว่าตีทีคือ monster ร้องไห้กันหมด จะโหดจะหลอนจะได้เพชรเยอะแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ สวยงามอารามตามากเลยนะคะทุกคนยึดกูยึดหมดแหละ
แสดงว่ารอบนี้มันแก้แล้วนะนี่
ยึดหมด
มันเข้าได้เลยนะนี่
ผ้าน่ะเหรอจ๊ะ
ทาหน้าแก
เดี๋ยวทำให้มันสวยๆนะ
โป่งหยิบยังไงอ่ะ
นี่ไง เพราะว่าเพชรตกลงมาใส่หน้าเราแน่นอนเฮ้ยสวยมากพี่แม่ สวยมาก โอ๊ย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  ฮุบเจ็บสะเอ้าติดโอ๊ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้มึงเขาบอกว่าวันนี้จะมีการ cross over กับ Grow Garden อะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรครับ
คือเขาจะมีการ collab กันมั้งกับ Grow Garden ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมาวันนี้ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะได้อะไรมา เดี๋ยวบอกนะว่าจะได้ต้นแบบต้นยักษ์มาเลยอ่ะ แกแบบต้นไม้ยักษ์อ่ะ โอเค ก่อนที่มันจะมีการ cross over กับ Grow Garden นะ อันนี้เป็น fuel ที่เอาไว้ใส่ไฟ เอ้ยแป๊บนึงมี cutscene อะไรวะ เด็ก
โอ้ โอ้
โอ้ว้าว ว้าว what the hell เยอะไปเปล่าวะ ฮัลโหล แกของตกแต่งเต็มเลย
อ๋อคือของตกแต่ง
แต่งตึงตึงตึงอ่ะ ของตกแต่งเต็มจริงด้วย
เอ้ยมันให้มาอีกแล้วอ่ะ
มา โอเค ตอนนี้ทุกคนน่าจะกำลังหิวอยู่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวฉันจะให้อาหารคุณ อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้นไม้ เขาบอกว่าเขาให้ขวานไอ้บินเรามาแล้วไม่ใช่หรอ แกเอาไปแล้วนี่ฉันจะได้ได้ยังไงเลยยะ นิสัยไม่ดีเลย ผู้พัฒนานิสัยไม่ดีเลย มาเอามาให้แล้วก็มายึดไปได้ยังไง ให้เพชรชดเชยก็น้อย อะไรอ่ะ มันให้แซนด์วิชเน่าเรามากูจะบ้าตายรายวัน เขาบอกว่าทุกหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าฐานของเขาเนี่ยน่ารักถ้าเรื่องฐานนี้ฉันไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะ เขาบอกว่าคุณพร้อมที่จะเจอกับเฟอร์นิเจอร์ที่อุบาทที่สุดในเกมนี้หรือยังเธอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> มึงเขาแกล้งตัวเองอ่ะ เขาบอกว่าเฟอร์นิเจอร์นี้คืออุบาทที่สุดเนี่ย จริงทุเรศมากเลยอ่ะเธอ ถ้าไม่อยากถูก spoil ให้หลับตาได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันหลับตาให้ ไม่ชุบ ว้ายกล่องกำลังตกลงมาจากฟ้า
มาแล้วหลบไป
เอาอีดอกบัว79ออกก่อนค่ะตอนนี้ ฉันต้องเป็นคนแรก ว้าว เป็นแบบว่าอันนี้เลยเหรอ เขาบอกว่าถ้ามันถึงเวลากลางวันเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมาทำร้ายเราทันทีเลยนะคะทุกคน ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะแก มันจะเช้าแล้ว โอเคทุกคน I'm ready I'm ready ฉันพร้อมแล้วค่ะ ฉันพร้อมแล้วอยู่ไหน เฮ้ย มีปู แก Alaska king crab แน่ อีเวนต์ถัดไปต้องเป็น阿拉สก้าแน่นอน ไฟดับแล้วด้วย ขอดู อุ้ย
เฮ้ยอีปูอีปู
มันไม่ทำอะไรหรอกเธอ น้องเป็นน้องใจน้องเขาใจดี สวัสดีจ้า เรา เฮ้ ไหนขอดูตัวต่อไปหน่อย อย่าเพิ่งยิง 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 น้องเป็นมิตร น้องไม่ทำร้ายเรา
นี่ปูมัน drop ม้ามด้วยมันมีม้ามด้วยอ่ะ
ฮะ มีม้ามปูด้วยเหรอตลกค่ะม้ามบ้าอะไรมันคือหยาดดาวตก
ใช่ม้าม
อ๋อ
คืออะไรครับหยาดดาวตก
อีเวนต์ใหม่แน่นอนเลยอ่ะเจ๊ คือมันง่ายไปปะ คือมัน so easy ไปปะ คืองงมากเลยอะทุกคน
มันจะอัปเกรดมาเหมือนแมงป่องแมงป่องตอนแรกมันก็ง่ายอย่างเงี้ยแหละ
ก็บอกว่าครั้งหน้าฉันจะเอาของมาให้ยากกว่านี้อีก ว้ายโทมันขู่เรานะเนี่ย แล้วถ้ามันเป็นระบบ PVP in zero G ล่ะ ทุกคนคะมันจะเป็นการต่อสู้แบบ zero gravity นะ ว้าว ยังไงฉันก็ชนะทุกคนอยู่แล้วล่ะ เพราะฉันเก่ง อย่ายิงเพื่อน ไม่ยิงหรอกค่ะ ไม่ยิงหรอกค่ะ ฉันไม่ยิงหรอกค่ะ ปืนอยู่ไหนวะ
ด้วยทำไมผมโดนอ่ะ
อุ๊ย
ประแมนเว้ย
เบียวซูเปอร์แมนเหรอคะ เบียวเหรอคะ นี่ไง เบียวใช่ไหมฉันจะจัดการแกซะ ฉันจะจัดการแกซะ ฉันจะจัดการแกซะทั้งบ้าถอยไปละโอ้ อุกกาบาตเหรอ กลัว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  มันคู่วายกันนะเว้ยอีสองคนเนี้ย นั่นมัน เย่ เย่ เย่อะไรล่ะ ฝนดาวตก กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะ อ๋อ อันนี้จะเป็นกล่อง obsidian obsidian คืออะไร obsidian อ่ะ มันคือกล่องชื่อกล่องปะหรือเขาเรียก obsidian ปะเป็นกล่องหินเหรอ อันนี้จะเป็นกล่องใหม่นะคะ ชื่อว่ากล่อง obsidian นะคะ แล้วก็ อันนี้เนี่ยจะได้ไฟ3อัน ไฟสีฟ้า3อัน แล้วก็เพชร5อัน แล้วก็อันนี้จะเป็นคิวเจ้าปูอวกาศนะคะ20ตัว แล้วก็อันนี้คือ mine อันนี้คือไปขุดดาวตก25ดาว แล้วก็ craft item ที่ทั่งเหรอ มันจะเป็นทั่งอวกาศอะ craft item ที่ทั่งอวกาศนะเธอ5อัน โอเคได้ เดี๋ยวเราไปลองดูซิจะยังไง
อยากได้ดาบจังเลยนะอยากได้ดาบจังเลยนะ
แม้ถ้าอยากได้ดาบก็ซื้อเองสิคะเรามีพิมพ์เขียวสีแดงจากคาร์ไอ้ที่เราได้มาด้วย นะคะเป็นความสามารถพิเศษแต่ฉันก็คิดถึงไซบอร์กที่สุดละไซบอร์กก็คือโหดสุดละ โอเคคือ ใส่ไฟใส่ไฟไหนวะอุกาบาตแล้วไม่เห็นมีอุกาอุกาเลยวะไหนอุกาอุกาวะแก มันจะเวลสี่อย่างวะดูก่อนยังอีกนิดนึงมาเดี๋ยวฉันไปหาของให้นะน่าจะอยู่แถวนี้นะเยอะแยะมากมายแต่แปะไข่ทั่ว คืออัปเดตเนี่ยมันมีทุกวันนะเอ้ยมีทุกอาทิตย์นะคะวันเสาร์แต่ว่าเหมือนเท่าที่สองอ่านภาษาอังกฤษมาเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาใหม่อีกทีนึงตอนที่แบบว่าตอน อาทิตย์หน้าใช่ไหมที่มันจะมาใหม่ใช่ไหมมันจะมาเร็วกว่าเดิมอ่ะเธอซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะโอเคเวล4แล้ว นี่ครับมีหอกอันนึงใครจะเอาก็เอาคือฉันน่าจะวิ่งเร็วเนี่ยนะเพราะฉันเป็นแบบว่า assassin ขั้น3มันจะวิ่งเร็วอยู่แล้วมาทุกคนวันนี้เราจะเป็นแค่แบบว่าดูคร่าวๆแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้างอาจจะไม่ได้แบบเล่นทั้งหมดถ้าเป็นไปได้นะเพราะไม่งั้นก็คือฉันปวดหัวตายเลยมาทุกคนเราไม่กลัวนะคะเราจะออกเดินทางไปหาของให้เพื่อนเพราะว่ากระสอบเราดีแล้วนะตอนนี้เราโชคดีมากได้กระสอบด้วย คือดีมาก ได้เนื้อมาพอสมควร เหล็กได้เยอะมาก หุยโอ้โหมันเอาจริงว่ะมันเอาสุดว่ะแก เข้าใจเรียงความต่างของเรามันเหนือชั้นกัน ฮึบโซโซโซไปค่ะโซมาก ได้เท้าก็ต่ายมาทั้งหมด2อันนะคะมีใครจะเอาหรือเปล่าตึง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  ว้าว Sky is on fire เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรวะ นี่ไง What the hell เธอนั่นทางซ้ายทางซ้าย เฮ้ย What the hell เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอะ What เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไง มันเป็นบ่อแบบนี้เลยแก โอ้ my god เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย ทำไม คือ เฮ้ยฉันจะตายแล้วพี่มาระวัง กลับบ้านเฮาก็ เมื่อกี้คือ
คุณเห็นโต๊ะค้าไหมว่ามันมีให้เราสุ่มอะไรด้วยไม่รู้อ่ะ
ไหนพาไปดูหน่อยเร็วพาไปดูหน่อยเร็วไปเร็วนี่หรอ
อ้าว มันมีคนทำไปแล้วอ่ะ
เอ้ยทำไมทำไม่เรียกเลยอะใครทำวะอะไรเนี่ยอะไรอะมันคืออะไรอะสุ่มอะไรอะ
ครับ มันจะเป็นรูป มันจะเป็นแบบเป็นโปรโมชั่นอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันเป็นโปรโมชั่นอ่ะ
เอาเราจะเห็นได้ยังไงอะแล้วแกเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
เอาแล้วแกรู้ได้ไงเป็นโปรโมชั่นอะไรของแกวะไหนจุดเกิดเหตุอ๋อนี่ไง ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นการแบบว่าต้องโซะเหรอ Go chart measure มีชาร์ต2อันนะเห็นปะฉันขอโซะเองแป๊บนึงถอย ทำเหมือง นี่ไง เราต้องทุบเหมืองอันนี้อันเนี้ย25อันเลยนะเธอ โคตรจะเยอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
กินหรือยังกินได้ละ
เป็นแร
obsidian เนี่ย
่ obsidian หรอ มันเอามาทำอะไรได้บ้างวะเก็บ
ใช่ เอาไปที่แท่งตรงนั้นอ่ะมันมีให้ครับอยู่
อันนี้คือเอามาจากไหนอ่ะเอามาจากไหน
ผมยังไม่ได้ทำ ขุดหินอุกกาบาตเนี่ยคุณไม่เห็นเลยเหรอ
มันขุดไอ้ดอกไม้สีแดงอะนะ
ใช่
พอขุดไอ้ดอกไม้สีแดงมันขุดแล้วมันก็ได้แค่สีแดงกับสีเหลืองอะไม่เห็นได้อันนี้เลย
อ๋อคุณต้องขุดที่มันเป็นสีเทาครับ
เอามันมีสีเทาด้วยเหรอโอี้เพิ่งรู้เอาเรารวบรวมแร่กัน
จะเป็นเล็กๆอ่ะม
มารวบรวมแร่กันเถอะเดี๋ยวเอาแร่มาดูก่อนดิมีหนึ่งใช่ปะแล้วก็มีอะไรมีสองมีสามมีสามอันนะ มีแร่นี้นะ มี obsidian ore ore นะคะ แล้วก็มีหยาด หยาดอันนี้นะ ออกไปออกไป ออกไป เออ มีสามอย่าง แต่ฉันไม่รู้กันเอาทำอะไร ไปดูกันว่าไป let's go Why Oh my god คืออะไรเนี่ยเธอทำไมถึงได้เรื่องใหญ่อลังการขนาดนี้ เฮ้ย what the hell เธอ ปราสาทรูปทั่งของเราถูกทำลายแล้ว กลายเป็นแบบนี้ซะงั้น เธอดูดิ ปราสาทรูปทั่งของเรากลายเป็นปราสาทรูปทั่ง ดาวตกไปแล้วอะมีอะไรบ้างเนี่ย Oh my god ทีมงานระวังตัวด้วยนะคะ อ๋อ นี่คืออะไร step ที่ 1 break off stone step ที่ 2 smelt in very hot liquid เขาบอกว่าอะไรวะ step ที่ 3 cool off in cold liquid เขาบอกว่า step แรกนะคะ ให้เรากระเทาะหินออกก่อน step ที่ 2 ให้เราเอาหินอันเนี้ยไปละลายในลาวา step ที่ 3 คือให้เอาสิ่งที่ได้มาเนี่ย ไปแช่ในน้ำเย็น มี 3 step อย่างนั้นเหรอ มาทุกคนประกอบเตาเผาก่อนนะคะ ประกอบเตาเผาก่อนนะคะฮึบ ว้าว เรียบร้อย แท่นพิธีกรรมบูชายัญเวอร์คุณแม่ เขาบอกให้ไป break off the stone น่ะ คืออะไรวะ อย่าบอกนะว่า อันนี้เหรอ เราเขวี้ยงลงไปเนี่ยเหรอ นี่ไงเธอได้อะไรมา อะไรเนี่ย raw obsidian ore เหรอคะ มาทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปกระโยนกระเทาะเปลือกก่อน ขอดูตรงนี้สิว่ามีอะไรคาบ้าง ชึบเธอตอนนี้นะคะ มีของมาใหม่ขึ้นเยอะเลยนะ นอกจากค้อนผ้าพันแผล หมวกนิรภัยนะคะ ร่างกายหนามแล้วยังมีที่ลับขวานนะคะ แล้วก็จะมีที่ลับเกราะ แล้วก็รองเท้า obsidian แล้วก็มีกล่อง obsidian เหรอคะทุกคนเลือกมาซิเราจะเอาอะไรก่อน ขวานฉันว่าธรรมดา ตัดรองเท้าบูทน่าสนใจ เอารองเท้าบูทก่อน แต่ว่า ingot หาจากไหนอะ ingot หาจากไหนวะ ฉันรู้แล้ว ingot หาจากอะไร แก ฉันรู้แล้วเว้ย เอางี้แกเชื่อฉันไหมล่ะ เดี๋ยวฉันทำให้ดู เชื่อไหมล่ะ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เธอดู คือหนึ่งสองสาม อ๋อมันต้องใช้เมาส์โยนโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หอจะมาเม็ดเยอะกับฉันเหรอเม็ดเยอะใช่ ไหม
Oh, bitch, you got me fucked up.
เย้ คุณแม่มันต้องทุ่มแบบนี้ค่ะคุณแม่ ไม่ได้ว่ะเธอ เอีย อ้าวไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ อุ้ยอุ้ยมันแตกไปไหนวะเธอหาไม่เจอ กูจะบ้า ลาวาหายไปไหนแล้ววะ ดีไงโอ้ mother ค่ะทุกคนเตรียมดูเลยถ้าฉันเอาอีหินบ้าที่จุ่มลงไปแล้วก็นะมันจะกลายเป็นหินที่เลิศมากล่ะ <laughs> แกดูฉันอ้าว ภารกิจนี้มันยากยิ่งนัก ฉันจะปล่อยนะ ฮะ <laughs> โอเคไปลองแช่น้ำ จังหวะนี้แหละมึง ชวนคะ an obsidian ingot are bug and you need to join a new game to fix this bitch มันบอกว่า obsidian อะมันบั๊กเราต้องรีจอย โอ้ยมันไปไหนเลยอ่ะเอาใหม่ เย้ วัวได้ละโว้ยปูราคา 4,500 บาทใช่ไหมนางปูนี่ ปูเหรอคะปูเก่งจริงๆไปไปซะ นางปูนี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ อันนี้คือเสียงอะไรดังรูเนี่ย มันคือเสียงอะไรวะ
นี่ได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอไหนดูซิ โอ้ไหนลองดูหน่อยค่ะ
Nothing beats a Jet2 holiday.
มันหายไปไหนอะโอ้ โอ้ bitch oh my goodness เอาเธอไปแช่น้ำกันไปค่ะนี่ไง นี่ได้แล้วได้อินก่อนแล้วเธอได้ก่อนแล้วเธอนี่ไง โอเคโอเคโอเคมาต่อ ไปค่ะ แล้วที่นี่มันก็จะมีบอกอยู่ว่าให้ทำอะไรเด้อ เออสวยงามมากแกเอามาให้ฉันแล้วหรอ มี ingot อยู่ประมาณนึง
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะทุกคน โอเคทุกคน เรามาดูป้ายตัวนี้กันนะคะ มาดิฉันครับเองเดี๋ยวอันแรกที่เราจะทำเลยก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้ารองเท้าบูทเลยนะคะนี่รองเท้าบูทนะคะใช้ตัวหยาดสีแดง10ชิ้นนะแล้วก็ใช้ ingot 1ชิ้นนะคะมา เดี๋ยวดูซิว่าจะมีอะไรบ้างมาเลยรองเท้าบูทรองเท้าบูทจ้า What the fuck นี่ค่ะดู Obsidian Boot นะเดี๋ยวหาอะไรให้สวยก่อนนี่หน้าตาแบบนี้นะอันนี้คือ Obsidian Boot ใส่ปะเดี๋ยวลองใส่ดูจะเกิดอะไรขึ้นคือใส่แล้วรู้สึก แล้วไงต่อคือใส่แล้วรู้สึกยังไงต่อเถอะแล้วไงต่ออะคะ มันทำอะไรได้อะ <laughs> มันทำอะไรได้วะไม่รู้ว่ะไอเทมถัดไปที่เราจะทำเลยนะคะทุกคนค่ะเราดูก่อนนะทุกคนก็คืออะไรก็เราทำบูทไปแล้วใช่ไหมคะ1อันต่อไปนะคะเราจะทำอันนี้เลยเป็น Obsidian Chest Blueprint มันคืออะไรไม่รู้ว่าทุกคนเราลองดูกันไหม Obsidian Chest Blueprint นะคะใช้หยาดแดง10อันหยาดเหลือง5อันแล้วก็อิงกอต3อันเอามาดูกันว่ามันจะมีอะไรขึ้นมา มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบูปินอันนี้มันคืออะไร ว้าวอะไรอ่ะได้กล่องมาว่ะมันคือกล่องอะไรวะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเปิดที่บ้านละกันมันคือกล่องอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดที่บ้านนะอ๋อ มันคืออะไรวะไม่รู้อ่ะ มาเรามาดูอันต่อไปกันก่อนนะคะต่อไปนะคะเราจะทำเป็นที่ลับขวานที่ลับขวานเนี่ยเราจะใช้หยาดแดง8นะคะแล้วก็หยาดทอง3มาค่ะมาเลยมาเลยมาเลยชึบมา อ๋ออันนี้ a tool to go trim you must equip a tool to go trim อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคแล้วก็อันนี้นะคะเราจะทำอีกอันหนึ่งสุดท้ายเลยนะก็คืออันนี้จะเป็น armor trim kit หรือว่าที่รับโล่ที่รับเกราะนั่นเองได้ยังออกยัง armor trim kit อ่ะโอเคค่ะไปมาทุกคนตอนนี้นะสองใส่เกราะใส่เบาะใช่ไหมใส่เบาะใส่เบาะนี่พูดผิดพูดถูกอ่ะเดี๋ยวเราจะเทสบูทกันเอ้ยอันนี้มันคืออันเนี้ยเห็นปะมันคือกล่องอะไรไม่รู้ว่าแกเห็นปะวางก่อน เว้ยอะไรอ่ะขอเปิดคลิปก่อนนะ Oh bitch ถ้ามันแข็งแกร่งกว่าเกาะเอเลี่ยนอันเนี้ยมันจะใส่ได้1 2 3โอ้ my god
แบร์ก็เปิดได้
อะไรนะแบบว่าไงนะ
แบร์เปิดกล่องได้
ฮะทุกคนเปิดกล่องได้หมดเลยเหรอเฮ้ยได้ไรได้ไรได้ไรเอามามามา <gasps> Oh my god what is that แล้วเปิดได้เกาะใช่ไหมลองใส่ดิใส่เฮ้ยเกาะนี้ดีกว่าเกาะเฮ้ยเกาะเอ้ยเกาะอันนี้ดีที่สุดเลยอะดิถ้างั้นน่ะใช่อ่ะลองตัวตีกระต่ายนะ <gasps> Oh my gosh เธอแรงจริง
แรงกว่าตุ้มหรือเปล่าครับ
ปกติตุ้มตีกระต่ายตายปะ
ตาย
ตุ้มทีเดียวกระต่ายตายใช่ปะ
ใช่
โอ้ my god ทุกคนอาวุธที่แบบ ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์ใช่ปะ
มีหมาป่าตรงนี้
มา let's go let's go มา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 ทดสอบทดสอบโอเคทดสอบเลยกี่ทีตายดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 8ครั้งตายมาฉันเอง1 2 3 4 5เฮ้ย8 9 10ทีตายแกเห็นปะแกเห็นปะเมื่อกี้มีโอกาสที่มันจะสะท้อน damage และผลักกระเด็นออกไปด้วย และนอกจากนี้ก็คือเราจะลองใช้อันนี้ค่ะอันนี้คือที่ลับขวานกับที่ลับเกราะนะเธอมาเดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะอันนี้เป็นขวานธรรมดานะ อุ้ยเป็นสีทองแบบนี้เลยแกดูไหนลองไปตัดต้นไม้ซิปกติต้นไม้หนึ่งต้นตัดกี่ครั้งล้มวะ พี่แบร์ขวานธรรมดาตัดกี่ครั้งล้มอะต้นไม้อะ
11ปะ
<gasps> อันนี้คือแค่5ครั้งเองอะคุณแม่โหดเกินมาดูครั้งนี้กันเราจะใช้ Armor Trim Kit อันนี้นะคะในการอัปเกรดตัวเองนะทุกคนลองดูนะ1 2 3ปึ๊บ ว้าวเป็นสีทองแบบนี้เลย1 2 3 4 5 6เท่าไหร่แล้ววะ sorry รองเท้าสองไม่รู้เลยว่ามันช่วยอะไรอ่ะคือแบบไม่รู้จริงอาจจะเป็นช่วยอันนี้ค่ะช่วยสร้างระเบิดช่วยสร้างระเบิดรอบตัวเวลาที่มีคนมาโจมตีเรา เธอรู้ไหมว่าความโกงอ่ะของชุดเนี้ยมันอยู่ที่ว่าชุดเนี้ยมันมีเกราะใช่ปะถ้าเมื่อกี้นอกจากเราตีใช่ไหมหนึ่งเราตีเนาะเราตีแล้วหมากัดมันเพิ่มชาร์จแบบปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะ โอ้โห patch ฝนดาวตกนี้คือไม่ไก่กาอาราเล่เลยนะคะทุกคนเพราะว่าทั้งหลุมลาวาเกราะ obsidian ที่ถึกที่สุดในเกมและคอนที่ตีทีเดียวคือสั่นทั้ง map ใครยังไม่ได้ลองนะคะรีบไปลองกันเลยเพราะ patch นี้คือโกงมากปั่นเกินและก็สนุกมากๆด้วยชอบคลิปแนวนี้นะคะอย่าลืมกด sub กดแชร์ไว้ให้สองด้วยนะคะเจอกัน patch หน้าจ้าบ๊ายบาย